สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ที่ผ่านมากีฬาฟุตบอลถูกมองว่าเป็นกีฬาของผู้ชายมาตลอด เพราะสิ่งที่เห็นจนชินตาก็คือบุคลากรในวงการที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายครับ ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอล ผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ แต่ในปัจจุบันผู้หญิงได้เข้ามามีบทบาทกับฟุตบอลมากขึ้น เช่นเดียวกับกีฬาฟุตบอลหญิงที่ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ และให้ความสำคัญมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งทีมชาติไทยหญิงของเราได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึง 2 ครั้งครับ
ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบดีว่าทีมฟุตบอลหญิงของเราได้ไปบอลโลกมาแล้วเมื่อปี 2015 จริงๆแล้วฟุตบอลอาจจะถูกมองว่าเป็นของผู้ชายมาโดยตลอดแต่สมาคมก็ได้เล็งเห็นถึงข้อสำคัญตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาก็คือเพื่อควบคุมดูแลกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมชาติการจัดการแข่งขันหรือว่าการพัฒนาฟุตบอลหญิงก็คือจะอยู่ในฝ่ายนี้เพื่อเป็นการควบคุมดูแล ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของฝ่ายฟุตบอลหญิงหน้าที่หลักๆก็จะมี3ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของทีมชาติ ส่วนที่2จะเป็นเรื่องการจัดการแข่งขัน แล้วก็ส่วนที่3จะเป็นเรื่องของการพัฒนา ในส่วนของทีมชาติเองเราก็จะมีทั้งหมด3รุ่นอายุ จะเป็นชุดใหญ่ รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ซึ่งในส่วนทีมชาติทั้งหมดเราจะมีเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานทีมแต่ละทีมประจำอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับดูแลพวกเอกสารต่างๆ ตั้งแต่การเตรียมเพื่อลงทะเบียนกับ AFC AFF หรือว่ากับ FIFA เองก็ดี แล้วก็ รวมถึงการเดินทาง เช่นการจองตั๋วเครื่องบิน การดูแลเรื่องวีซ่า พอไปถึงเดินทางไปถึงต่างประเทศ เราก็ต้องดูแลเรื่องการเดินทางให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เรื่องที่พัก ส่วนที่2จะเป็นส่วนการจัดการแข่งขันก็คือจะมีทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติ ซึ่งเราเป็น host ในระดับประเทศก็จะมีฟุตบอลลีกหญิง ซึ่งในปีนี้เองเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน แล้วก็ในส่วนของ การแข่งขันที่เป็นระดับนานาชาติ ก็จะเป็นรายการ AFF AFC ก็ดี เรามีหน้าที่เป็น LOC ก็คือเป็น ผู้ประสานงานระหว่าง คนที่เป็นท้องถิ่นกับทาง AFC ก็คือก่อนที่จะมีการเดินทาง AFC หรือ AFF เดินทางมาถึงประเทศไทย เราจะต้องมีการส่งฟอร์มว่าเราจะเสนอสนามแห่งไหนไปให้เขา แล้วก็ต้องได้รับการแอปพูฟกลับมาก่อน หลังจากนั้นพอได้รับการแอปพูฟกลับมา เราก็ต้องประสานกับทางพื้นที่ท้องถิ่น ว่าจะมีการแข่งขัน แล้วก็ตารางแข่งขันช่วงนี้ แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือการเตรียมงาน เพราะว่าไอ้วันแข่งขันก็คือเป็นสิ่งที่ทุกอย่างเราเตรียมมาแล้วก็เพื่อโชว์วันนั้น เราต้องไปเช็คสนามสภาพสนาม ต้องไปดูการตีเส้น รวมถึงทั้งทาง AFC กับ AFF เองก็จะมี requirement มาให้เรามาเป็น checklist ให้เรา ซึ่งเราก็ต้องเตรียมทุกอย่างก่อนที่ทาง คณะกรรมการของ AFF กับ AFC เข้ามาในประเทศไทย ก็ในส่วนของการไปฝึกงานที่ฟีฟ่านะคะ คือช่วงที่ไปก็คือเหมือนพลอยก็ได้เอา ข้อมูลที่เกี่ยวกับประเทศไทยไปแชร์ให้ฟีฟ่ารับรู้ว่าปัญหาของเรามันมีตรงไหนเกิดขึ้นอะไร แล้วก็ขอคำแนะนำจากเขากลับมา ก็คือจะเป็นช่วยของในฝ่าย competition คือของฟีฟ่าฝ่ายฟุตบอลหญิงเขาจะแยกเป็น competition แล้วก็เป็น development ก็คือพลอยไปอยู่ในส่วนของ competition ค่ะในส่วนของ Asian Cup ที่ไปมาเมื่อต้นปีที่แล้วที่ดูไบนะคะ ก็คือจะทำหน้าที่ในส่วนของทีม service พลอยจะต้องประจำอยู่ที่โรงแรมทีม ซึ่งจะมีการเดินทาง เพราะว่าแต่ละทีมจะไม่ได้แข่งเป็น centralized ทีมต้องเดินทางอยู่แล้ว ก็คือจะต้องดูแลเรื่องการรับส่งทีม ทีมจะเข้ามาเมื่อไหร่ ทีมจะออกเมื่อไหร่ และระหว่างที่ทีมพักอยู่ที่นี่ก็ต้องดูแลเรื่อง requirement ของอาหารที่แต่ละทีมเขา request มา รวมถึงรูปแบบการจัดโต๊ะที่นั่งของนักกีฬาเองหรือสตาฟเองก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ก็จากประสบการณ์ทั้งสองที่นะคะ ก็คือได้ทั้งส่วนของทีมชาติ ได้ทั้ง 3 ส่วนเลยค่ะ ทั้งทีมชาติ ทั้งจัดการแข่งขัน ทั้ง development ก็คือในส่วนของทีมชาติ เราก็จะทราบว่าจริงๆแล้วทีมเราควรที่จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เราก็สามารถไปต่อรองกับทางเจ้าภาพได้ในส่วนของการจัดการแข่งขันก็คือเราจะรู้ว่ากฎระเบียบที่ทีมสามารถทำได้กับทำไม่ได้คืออะไร ซึ่งมันจะเป็น competition regulation อยู่แล้วในแต่ละรายการ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาก็คือที่พลอยได้ไปสอบถามทางฟีฟ่าแล้วเขาก็ได้แนะนำมา อย่างฟุตบอลหญิงอย่างนี้เรามีโรงเรียนกีฬาเยอะ ก็คือเราเริ่มพัฒนาผ่านทางโรงเรียนกีฬา ขึ้นมา ที่ทางฟีฟ่าแนะนำค่ะ
และตอนนี้ผมอยู่กับคุณแจนนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันและกิจกรรมนะครับ และคุณชมพู่ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างประเทศ ทั้งคู่เคยทำงานกับ AFC กันมาแล้วนะครับ เป็นบุคลากรหญิงไทยที่เก่งและเคยมีส่วนในการจัดทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติมาแล้ว อยากให้ทั้งคู่ฮะอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับการทำงานระดับทวีปว่าเขาทำงานกันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สืบเนื่องจากตอนที่ปี 2017 นะคะ ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ชิงแชมป์เอเชีย รอบ final เป็นครั้งแรก ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา AFC ก็ได้เห็นเล็งเห็นความสามารถของบุคลากรหญิงในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จึงได้มีการเรียกตัวเข้าไป ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในระดับเอเชีย ชมเริ่มทำตั้งแต่ปี 2018 ค่ะ เป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ที่ประเทศไต้หวันค่ะ แล้วก็มี ฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย รายการ Women Asian Cup ที่จอร์แดนค่ะ แล้วก็มีฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็มีล่าสุดฟุตบอลรายการชิงแชมป์เอเชียของ Asian Cup ค่ะ รายการ FC Asian Cup ที่ UAE ค่ะ
ครับผมแล้วคุณแจนล่ะครับ
ของแจนจะเริ่มหลังของชมพู่อะค่ะ ส่วนใหญ่งานหลักๆที่ดูจะเป็นด้านดูแลสื่อมวลชน
ครับผม
ค่ะ ก็คือจะอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างรายการที่เคยไปทำมาในนามของ AFC ก็จะเป็น โครงการ Pilot Project ของAFC Women's Club Championship คือจะเป็นชิงแชมป์สโมสรของเอเชียนะคะเป็น 4 ทีมจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็ออสเตรเลีย ก็คือตอนนั้นไปทำหน้าที่ที่เกาหลีใต้ ใช่
การทำงานกับต่างประเทศเป็นไงบ้างครับมีปัญหาอะไรไหม
ก็สำหรับชมคือจะทำในเรื่องของดูแลโรงแรมที่พักแล้วก็ทีมอะค่ะเป็นหลัก แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือดูแลในเรื่องของแขก VIP VVIP ต่างๆ
ครับผม
ซึ่งปัญหาในส่วนของงานของชมก็คือจะเป็นการ ประสานงานกับทีมแล้วก็โรงแรมซะมากกว่าค่ะ ซึ่งในการทำหน้าที่ของ AFC การที่เราไปเป็นตัวแทนของ AFC ก็คือเราจะต้องเป็นคนเชื่อมระหว่างเจ้าหน้าที่ local ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กับ ทีมที่เข้าการแข่งขันที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะต้องเป็นตัวกลาง ไม่ว่าทีมต้องการอะไร เขาก็จะมาตรงมาที่เราก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงแรมเป็นไปตามโปรโตคอลซึ่งก็คือแบบเป็นรูปแบบเงื่อนไขการดูแลทีมตามที่ AFC กำหนดค่ะ
จะมีเรื่องของ safety เรื่องของ
ใช่ค่ะ
health อะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของแขก VVIP ก็จะมีโปรโตคอลอีกส่วนหนึ่งในส่วนที่จะเป็นดูแลแขก VVIP โดยเฉพาะอีกทีหนึ่งอะค่ะ ก็จะต้องเป็นคนดูแลระหว่างประสานระหว่าง AFC แล้วก็แขกจากประเทศต่างๆค่ะ
ครับผมคุณแจนล่ะครับ
ส่วนในเชิงของสื่อมวลชนก็จะเป็นผู้ที่คอยดูแลแล้วก็จะต้องคอยกำกับ การทำหน้าที่ของเขาไม่ให้เกินขอบเขตที่นอกเหนือจาก AFC ได้กำหนดไว้ค่ะเหมือนเป็นผู้รักษากฎอีกทีนึงว่า AFC มีกฎมาอย่างนี้แล้วสื่อมวลชนจะต้องทำตาม ก็จะมีกฎที่เฉพาะเจาะจงอยู่
สิ่งที่เขาอาจจะทำ เกินขอบเขตนี่คือมีอะไรบ้างครับ
สมมุติว่าเป็นช่างภาพเนี้ยค่ะแล้วขอบเขตหน้าที่ของช่างภาพที่จะถ่ายในสนามฟุตบอลได้คืออยู่ด้านหลังป้ายโฆษณาที่อยู่หลังประตูทั้งสองด้าน
ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเขาฝ่าฝืนกฎโดยที่ขึ้นมานั่งทำหน้าที่ด้านบนโดยการถ่ายรูปจากที่นั่งบนอัฒจันทร์เนี้ยก็คือจะไม่สามารถทำได้
ไม่ได้เลย
ก็คือต้องคอยตรวจตราดู
ก็ต้องคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ ประมาณนี้ค่ะ
นะครับผม อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดครับในการทำงานระหว่างเรากับประเทศเจ้าภาพหรือว่าประเทศอื่นๆที่เข้ามาร่วมครับ
สำหรับชมมันคือการเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเราจัดการแข่งขันในประเทศของเราเอง คือเราทำมันมาตั้งแต่เริ่มติดต่อเริ่มประสานงานใดๆ คือเราทำมาตลอด
เหมือนU23ที่เราเป็นคนเริ่มมันมา
ใช่ ใช่ค่ะ ตั้งแต่ติดต่อตั้งแต่แรก แต่พอเราไปทำเป็นตัวแทนของ AFC ปุ๊บก็คือเหมือนกับว่าเราจะมีเวลาไปก่อน สมมุติจำนวน
แค่นิดเดียว
5 วัน
ครับ
และเราจะต้องแบบพยายามที่จะ adapt ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับทางเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอง หรือว่าคน AFC คนอื่นๆ ที่เขามาช่วยเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะต้องคุยและเราจะต้องเหมือนกับเรียนรู้ให้เร็วว่าประเทศเขา culture เขาเป็นประมาณไหน
อืม
คนของเขาเป็นประมาณไหน
ครับ
ค่ะ
คือต้องปรับตัวเร็วมาก
ต้องปรับตัวให้เร็วที่สุดนะฮะมีเวลาแค่5วันแหละครับในการไปเตรียมตัวที่นั่น
สำหรับของชมก็คือท่านเป็นหน้าที่ดูแลโรงแรมอะค่ะ จะไปก่อน 1 สัปดาห์ก่อนที่ทีมจะเข้า 3 วัน
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดครับคุณแจน
จริงๆถ้าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะยากเกินความสามารถของเราอย่าง
ครับ
สมมติทัวร์นาเมนต์แรกที่แจนไปกับของ AFC เนี่ยในนาม AFC ค่ะมันก็คือไปคนเดียวครั้งแรกไม่มีคนไทยไม่มีพี่ๆไปคอย support อะไรอย่างเงี้ย
ลุยเดี่ยวเลย
ใช่ <laughs> ก็ลุยเดี่ยวก็คือตื่นเต้นมากตอนนั้นก็คืออันนั้นก็คือถือว่าเป็นความ ยากที่สุดณตอนนั้นก็คือก็ตอนนี้ก็ผ่านมาได้แล้วอย่างสมมุติถ้าเรางานเจ้าภาพU23 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราก็มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างมาก อันนี้สิ่งที่ยากก็คือเรื่องการประสานงานให้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่ AFC เขาแจ้งมาถึงแม้ว่าเราคิดว่ามันจะอย่างเนี้ยที่เราทำไปมันโอเคแล้วมันพอสมควรแล้วที่เราจะสามารถเสนอไปให้กับสื่อมวลชนที่มาทำงานได้แต่บางที AFC เขามองเห็นจุดเล็กๆที่บางทีเรามองข้ามไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ต้องมาเก็บรายละเอียดหน้างานกันอีกทีว่าตรงนี้คุณยังขาดตรงนี้คุณทำไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะ อ่า ก็เป็นประสบการณ์ไปนะครับค่อยๆปรับไปนะฮะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ทำงานในระดับทวีปครับ คุณแจนสามารถนำอะไรมาใช้ในระดับฟุตบอลไทยได้บ้างฮะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเรื่องความมีมาตรฐานที่เป็นสากลมากขึ้นในการทำงานไม่ว่าจะเป็นจัดทัวร์นาเมนต์ในระดับ ที่อยู่ภายในประเทศของเรา ซึ่งจริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ค่ะก็ถูกกำหนดกฎเนี่ยมาจากทั้ง FIFA และ AFC อยู่ดี ซึ่งถ้าเรามีบุคลากรที่มีประสบการณ์แล้วก็เคยผ่านทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติอย่างนี้มาแล้วอะค่ะเราก็จะเรียกว่ามีความแม่นยำมากขึ้น
มาตรฐานบอลไทยหญิงก็จะค่อยๆปรับขึ้นมา นับว่าภารกิจของบุคลากรหญิงของสมาคมนั้นครอบคลุมจริงๆครับ นั่นทำให้พวกเธอมีประสบการณ์ในวงการฟุตบอล และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียว และสำหรับฟุตบอลลีกที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญ เป็นบันไดขั้นแรกที่จะไปสู่ทีมชาตินั้น มีการดำเนินการอย่างไรบ้าง ไปฟังจากปากพวกเธอกันครับ
ในส่วนของฟุตบอลลีกหญิงปีนี้นะคะ ก็คือใน 2 ปีที่ผ่านมา เรา ได้มีการจัดแข่งฟุตบอลลีกไปแล้ว และเราก็ขอความเห็นจากทางสโมสรในส่วนของ feedback ข้อดีข้อเสีย แล้วก็ปีนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายว่าเราต้องการพาทีมหญิงทีมชาติไทยนะคะไปบอลโลกในปี 2023 อีกครั้งหนึ่งทำให้มีการ rebrand ขึ้นมาใหม่ ประจวบเหมาะกับมีช่วงโควิดพอดีทำให้เราได้มีการคิดรูปแบบการแข่งขันขึ้นมาใหม่ รวมถึงการที่จะนำ Club Licensing เข้ามา apply ในฟุตบอลลีกหญิงด้วย ในส่วนของการขึ้นทะเบียนนักกีฬาในเมื่อลีกปีก่อนๆค่ะ ก็คือจะเป็นสโมสรส่งเป็นไฟล์ธรรมดาเข้ามาให้ แต่ว่าในปีนี้ซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นถัดๆไป เราต้องการให้สโมสรเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทมากขึ้น เราจึงมีการสร้าง Account ให้ทางสโมสรเพื่อเข้ามาแก้ไขหรือ transfer ผู้เล่นเอง ซึ่งจะเปิดตาม period ที่ทางฝ่ายจัดกำหนด ก็คือจะเหมือนเราล้อมาจากไทยลีกเลยอะค่ะ ก็ในส่วนของ ID ที่พอเราลงทะเบียนผ่านระบบปั๊บ นักกีฬาคนนี้ก็จะถูกบันทึกไว้แล้วว่าลีกปีนี้เล่นกับสโมสรไหน แล้วก็ระหว่างเลกมีการโอนย้ายหรือเปล่า เราก็จะสามารถ track ได้ว่านักกีฬาคนนี้อยู่กับทีมไหนบ้าง แล้วก็ performance การเล่นเป็นยังไง เพราะว่ามันจะมีในส่วนของ report ที่อยู่ใน ระบบด้วยค่ะว่าใครเป็นคนทำสกอร์ ใครเป็นคนสามารถหรือรักษาประตูได้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนในปีนี้ก็คืออย่างที่ได้แจ้งไปก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้ เราได้มีการพลิกโฉมใหม่ให้เป็นที่น่าตื่นเต้นแล้วให้ดูเป็น international มากขึ้นแล้วก็ในส่วนที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนก็คือจริงๆเราต้องการทำให้เป็นลีกอาชีพเหมือนของผู้ชาย แต่ด้วยเรื่องข้อจำกัดของผู้ชายจะเป็นแบบ home away ถูกไหมคะแต่ของบอลหญิงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการแข่งแบบสนามกลางเป็น centralized เราก็เลยคิดว่าทางสมาคมอะค่ะก็ได้มีการจัดประชุมร่วมกับสโมสรว่ารูปแบบที่ทางสมาคมได้นำเสนอไปก็คือในส่วนของเลกแรกจะเป็นเตะสนามกลางก่อนก็คือที่สนามศูนย์พัฒนากีฬาฟุตบอลของที่ BTU แล้วก็ในเลก2ก็จะให้แต่ละกลุ่มอะค่ะก็คือพอเตะเลกแรกเสร็จปั๊บเราก็จะแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างแต่ละกลุ่มในเลก2ก็จะเป็นแบบ Home Away เพื่อให้สโมสรได้มีการปรับเปลี่ยนมีความเข้าใจในการเป็นเจ้าบ้านมากขึ้นและการเดินทางไปแข่งเป็นทีมเยือนมากขึ้นค่ะในฤดูกาลถัดไปถ้า format นี้มัน work ก็ฤดูกาลถัดไปก็อาจจะเป็นแบบเดิมหรือไม่ก็เราอาจจะเปลี่ยนเป็น Home Away ไปเลยค่ะ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนของรูปแบบการแข่งขันนะคะก็คือปีนี้เนี่ยเราได้ประสานกับทางสโมสรหรือโรงเรียนกีฬาเองก็ดีซึ่งมีหลายทีมที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเราจึงทำดิวิชั่น2ขึ้นมาแต่เราไม่ได้แยกเองเลยก็คือเราจะมีรอบคัดเลือกก่อนให้ทุกทีมมาพบกันหมดโดยที่จะมี4ทีมวางก็คือเป็น4ทีมที่เป็น ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ1ร่วมกันเมื่อซีซั่นที่แล้วก็คือจะเป็น4ทีมวางตอนนี้เรามีทั้งหมด16ทีมที่จะต้องมาเพลย์ออฟกันเพื่อคัดเลือก4ทีมไปเป็น top league แล้วก็อีก8ทีมมาเป็นดิวิชั่น2ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ริเริ่มปูทางเอาไว้ให้ครับ เพื่อเป้าหมายในการไปเล่นฟุตบอลโลกหญิงอีกครั้งในอีก 3 ปีข้างหน้า นั่นคือการสร้างเลือดใหม่ขึ้นมาประดับทีมชาติไทยนั่นเอง สำหรับ ThaiFootballRepublic จะมานำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทย ก็ต้องติดตามใน episode หน้าครับ ผมแมทธิวดีน สวัสดีครับ